สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพอลลี่ ชาแนลนะคะ ตอนนี้พี่ตั้มก็ได้ต่อ นั่งร้านนะคะ ขึ้นเพื่อที่จะพ่นในส่วนที่น้องแพรวพ่นไม่ถึงเนาะส่วนน้องแพรวก็คอยช่วยอยู่ข้างล่างอะนะคะ <laughs> เข้ากล้องเด้อเข้ากล้องเด้อ <laughs> วันนี้สบายมากเลย มีพี่ตั้มมาช่วย <laughs> นี่นะ ก็พ่นในส่วนที่น้องเขาขึ้นไม่ถึงเนาะแล้วก็มันเสี่ยงด้วยนะคะ ต่อนั่งร้านขึ้นสองชั้นนะคะ ถ้าพ่นสีเหลืองตัวนี้เสร็จแล้วก็จะได้พ่นสีทองได้ลงสีทองนะคะก็งานก็จะเร็วขึ้นเนาะ เป็นสีรองพื้นสีเหลืองเนาะนะคะ ก่อนที่จะลงสีทองนะคะ เพราะว่าพ่นสีรองพื้นขาวก่อนแล้วนะคะ ทางนู้นทำไมเสียงดังจังเลย <laughs> เป็นยังไง สีหมดแล้ว
นุตั้งแต่เช้ามาอยู่
ฮะ
<coughs> นุไปซื้อสีอยู่
แพ้วสีหมดแล้วเหรอ
<coughs> หมดแล้ว
อ๋อรอสี นู่นี้ไปซื้อสีตั้งแต่เช้า ใช่ไหมนู่นี้ไปซื้อใช่ไหม <laughs> ทำไมยังไม่มา <laughs> หนูเอ้ยไปรอทางใดเด้ <coughs> สีหมดนะคะ ตอนนี้นุไปซื้อตั้งแต่เช้าแล้วยังไม่กลับมาเลยนะ ก็คงจะเป็นพรุ่งนี้เนาะได้พ่นต่อเนาะ วันนี้ก็คงจะมืดแล้วก็คงเดี๋ยว ในเรื่องของ ความชื้นนะคะ ความชื้น ถ้าพ่นกลางคืนก็ไม่ดีเนาะไม่ได้เนาะพี่ตั้มเนาะ เดี๋ยวเราไปดู <coughs> งานเท ฐานนะคะ พี่ตั้มก็ขอพักนิดนึง ตรงนี้ก็คนช่วยเยอะแล้วเนาะนะคะ ก็นำทีมโดยลุงพลนะคะ อย่างนี้นะ คนเยอะนะ คนช่วยเยอะ คนถ่ายก็เยอะ
มาข้างหลังก็มีนะครับเนี่ย ค่ะ
นี่ ก็จะเป็นการเทกรอกปูนเข้าไปในแบบอะเนาะค่ะ พี่ตามกันมาแล้ว ล้างมือเตรียมจะช่วยงานฝั่งนี้แล้วนะคะ เพราะว่าลงจากนู่นแล้วก็ นี่นะคะ ในส่วนที่ได้พ่นวันนี้เนาะ นี่นะ สีเหลืองนะคะ มันจะต่างกันนะ สีเหลืองที่ยังไม่ได้ลงทองนะคะ นั่นคือสีรองพื้นเนาะ นี่คือสีที่ลงทองลงสีทองไปเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวก็คงจะมีการเก็บรายละเอียดอีกรอบหนึ่งไหม นะ ตัวนี้เนาะ อะไรคือแถวตอนเรียงหนึ่ง <coughs> นะคะ คนเยอะก็งานเร็วนะ คนเยอะก็งานเดินเร็ว
เหลืออยู่หน่อยนึงเขาว่าสีเทศเลย นี่บ่เขาสีนี่บ่
พอเป่ารดน้ำต้นไม้เด้อก็คือ ช่วยกันคนละไม้คนละมือเนาะพี่น้อง พระอาทิตย์กำลังจะตกดินแล้วนะคะ องค์ปู่เราสวยงามมากพี่น้องมุมนี้นะ เหลืองอลามนะคะ ตอนนี้ก็รอสีจาก บ่าวนุนะคะบ่าวนุไปซื้อสีอยู่นะคะ ไปก็ตั้งแต่เช้าแล้วนะ ก็วันนี้ก็คงจะการพ่นสีก็คงจะพอแค่นี้ก่อน เพราะว่าสีหมดแล้วนะคะ ก็รอบนี้ก็ได้สั่ง เป็นถังใหญ่เลยนะคะ เพราะว่าปกติก็สั่งเป็นถังเล็กอย่างนี้นะคะ อย่างนี้เนาะ ก็น่าจะ เป็นงานสุดท้ายวันนี้เนาะเทปูนนี้นะคะ เดี๋ยวก็คงจะหยุดคงจะเลิกงาน ของวันนี้นะคะ รดน้ำก็สำคัญมากนะคะ เพราะว่า ต้นไม้นี้ ที่นี่แดดแรงมากนะตอนกลางวันนะพี่น้องนะ แดดแรงมากนะคะ อันนี้คือจะเทอะไรพี่ตั้ม เทพื้นตรงนี้ เทขั้นบันได ขั้นบันไดเราก็เป็นขั้นเขาเรียกขั้นเตี้ยๆนะไม่ได้แบบสูง มากนะคะ ก็คือ ผู้สูงวัยหรืออะไรสามารถเดินขึ้นแบบว่าได้สบายๆเนาะเพราะว่าทำเป็นขั้นแบบ เตี้ยๆนะพี่น้องเห็นบ่ เนี่ย